รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออโต้ไลค์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Auto Life ที วี แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถปีที่ สิบสาม ค่ะ เจอเจอกับน้องแอมจิดาภาริธานมารายงานตัวกันแล้วค่ะ แน่นอนคุณผู้ชมคะวันนี้วันดีๆ เลยต้องพาคุณผู้ชมมาอยู่กับบรรยากาศดีๆ แบบนี้กับร้านเปรมคาเฟ่อินเดอะการ์เด้นค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ย่านจังหวัดปทุมธานีไม่ไกลกรุงแถมนะคะ อาหารก็อร่อย เครื่องดื่มก็สดชื่น ขนมก็น่าทาน มาครบจบ สนใจยังไงนะคะ Search Google Map พิมพ์ว่าเปรมคาเฟ่อินเดอะการ์เด้นมาง่ายแถมมีที่จอดรถคอยบริการอีกสำหรับวันนี้ค่ะ รายการ Auto Life ที วี น้องแอมมีเรื่องราวมาอัปเดตเยอะแยะมากมาย มาติดตามพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นด้วยช่วงแรกค่ะ กับ Auto Life Society วันนี้น้องแอมและพี่นกศักดิ์นรงค์เราจะมาคุยถึงงานคาร์โชว์สัญชาติไทยแท้ค่ะ ซึ่งแต่ละปีจะมีอย่างน้อยนะคะ สี่ถึงห้า งานใหญ่ๆกันเลย เรียกได้ว่าจัดกันตั้งแต่ต้นปียันปลายปีเลยค่ะ ซึ่งอีกไม่กี่วันนี้นะคะ จะมีอีกหนึ่งงาน นั่นก็คือ Big Motor Sale สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้น วันนี้พี่นกมีข้อมูลมาฝากค่ะ Auto Life Event วันนี้ค่ะ จะได้พบกับกิจกรรมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ มาดูค่ะว่าสัปดาห์นี้มีการจัดกิจกรรมอะไรกันบ้าง Auto Life Knowledge ค่ะ พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ รวมไปถึงค่ะ ทริคดีๆ มาเอาใจคนรักรถอีกด้วย และอีกหนึ่งช่วงห้ามพลาดเลยคุณผู้ชม เพราะวันนี้นะ Auto Life on Tour เราจะเดินทางท่องเที่ยวในรูปแบบครอบครัวค่ะ ด้วยรถอเนกประสงค์อย่าง ISUZU Mu X The Next Peak ในรุ่น Top อาร์ เอส ค่ะ ที่ได้รับการตกแต่งพิเศษเลย พร้อมด้วยเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power บรรยากาศการเดินทางจะสนุกสนานแค่ไหน เดี๋ยวเราติดตามพร้อมกันได้ในช่วงหน้า ในตอนนี้ค่ะ พักชมสิ่งน่าสนใจทางรายการสักครู่ค่ะ
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์โซไซตี้
สนับสนุนโดย ใหม่ ISUZU D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก MAZDA ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ ใหม่ Next Gen Ford Everest Wildtrak รับมือได้หมดทุกบททดสอบ All New Mitsubishi Triton The Disruptor ปฏิวัติความเชื่อ New MG สี่ Electric Icon
ในช่วงของ Auto Life Society ค่ะ น้องแอมอยู่พี่นกสังนรงค์สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีครับน้องแอมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม
สิ่งที่เราจะมาคุยกันกับวันดีๆแบบนี้ก็ต้องเป็นเรื่องราวของงานคาร์โชว์ในประเทศไทยเรา เรียกได้ว่าสัญชาติไทยแท้ๆเนี่ยเรามีด้วยกันห้างานเลยนะ
ซึ่งแต่ละงานเรามาว่ากันทีละส่วนเลยนะ
ใช่เลยค่ะ ก็แน่นอนตั้งแต่ต้นปีนะคะ ก็ต้องเป็นงานนี้เลย Bangkok International Motor Show ค่ะ ซึ่งเราจัดขึ้นก็ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมจนถึง เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ครับผม
ณ Impact นะคะ Challenger Hall เมืองทองธานี จัดโดยบริษัทกรังปี International จำกัดมหาชนค่ะในฐานะผู้จัดงาน
ครับผม
Bangkok International Motor Show ครั้งนี้หรือว่าปีนี้ก็เป็นครั้งที่ สี่สิบห้า
ใช่ครับ อีกงานนะน้องแอมครับ Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบสอง นะครับ ระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ไบเทคบางนานะ คอนเซปต์ของเขาน่ารักเชียวนะครับ
อือฮึ
รถใหม่ป้ายแดง รถไฟฟ้ามีให้ลอง รถมือสองมีรับประกันนะครับ ถือว่าเป็นงานที่จัดขึ้นในช่วงกลางปี แล้วก็สร้างเรื่องของกระแสตลาดรถยนต์ให้เกิดความคึกคักขึ้นมานะครับ ในช่วงกลางปีสำหรับงาน Fast Auto Show Thailand ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในเดือนเดียวกันนี้นะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งงานคุณผู้ชมที่จัดนะคะ ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะก็จัดที่
ครับ
Exhibition Hall สิบเอ็ด สิบสอง Impact เมืองทองธานีนะคะ งานนี้ก็เข้าฟรีเหมือนกันก็คือ Bangkok Imported Car and Used Car Show สองพันยี่สิบสี่ หรือที่เรารู้จักคุ้นชินก็คือมหกรรมยานยนต์นำเข้าและรถยนต์มือสองนะคะ ซึ่งครั้งนี้ค่ะ จัดเป็นครั้งที่ สิบห้า ภายใต้คอนเซปต์งานเดียวที่กล้าการันตีคุณภาพรถยนต์ทุกคันที่ออกจากงาน โอ้โห ก็ถือว่าตอนนี้เราสามงานแล้วนะพี่นก
ครับผม
ถัดมางานต่อไป
งานนี้สำคัญมากเพราะว่าจะเกิดขึ้นในวันศุกร์นี้นะครับ
อ่าฮะ
คืองาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
ค่ะ
โดยงานนี้เนี่ยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมวันศุกร์นี้นะเริ่มเลยนะ
อือฮึ
ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ รวมแล้วระยะเวลาก็ สิบ วันนะครับ เอ่อ โดยจัดขึ้นโดยบริษัทยานยนต์สแควร์กรุ๊ปจำกัดนะครับ ของคุณจรวยขันมณีเนี่ย ซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกคือปี สองพันสิบสี่ นะ ครั้งนี้ครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับ ถือเป็นหนึ่งงานที่ช่วยกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆนะครับ แล้วก็จัดที่ไบเทคบางนานะครับ โดยสโลแกนของงานนี้คืออยากได้รถจบในงานเดียวนะครับ เพราะว่างานนี้เนี่ยเขาชูเรื่องของค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่เข้าไปเช่าพื้นที่เนี่ย เอ่อ จะมีราคาถูก ดังนั้นคนที่เข้าไปซื้อรถเนี่ย แล้วก็ได้รับโปรโมชั่นต่างๆ ก็จะได้รับโปรโมชั่นที่ดีจากผู้จำหน่ายครับ คุณผู้ชมครับผม
เอาละค่ะทุกท่านตอนนี้ สี่ งานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะอีกหนึ่งงานส่งท้ายในปีนี้แน่นอนค่ะ
อ่างาน
Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ หรือว่ามหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะซึ่งจัดขึ้นนะคะ
ครับผม
ยี่สิบเก้า นะ พฤศจิกายนค่ะ ไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โดยในรอบสื่อมวลชน ยี่สิบแปด
ครับผม
พฤศจิกายนเจอเจอกันแน่นอนนะคะ
ไปทำงานกัน
ใช่ แล้วก็ในรอบทั่วไปเปิดตั้งแต่ ยี่สิบเก้า จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม โดยค่าใช้จ่ายค่ะในการเข้าร่วมไปเยี่ยมชมนะคะ ไปดูรถนะ ทั้งรถจักรยานยนต์ รถยนต์ อุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่อง รถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้มาจัดเต็มแน่นอนนะคะ
ครับผม
ส่งท้ายปี หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นสำหรับค่าใช้จ่าย แล้วก็จัดขึ้นที่ Challenger Hall เมืองทองธานีค่ะ
ครับผมก็รวบรวมทั้งหมด ห้า งานนะครับ มานำเสนอเนี่ยคือเป็นการบอกถึงไทม์ไลน์ สาม งานผ่านไปแล้วนะครับ
อือหือ
เหลืออีก สอง งานก็คืองาน Big Motor Sale เอ่อปลายสัปดาห์นี้วันศุกร์นี้นะครับ ต้นเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับ
ธันวาคมใช่
ก็จะเป็นงานเอ่อ Thailand International Motor Expo นะครับ ก็เป็นอีกงานที่น่าสนใจทีเดียวในช่วงปลายปีครับผม
ต้องขอขอบคุณพี่นกสันนรงค์มากๆ ขอบพระคุณนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
คุณผู้ชมคะ ไปตามช่วงต่อไปของรายการ Auto Life ที วี กันต่อเลยค่ะ
Auto Like Event.
MAZDA นำโดยมิสเตอร์ทาดาชิ มิอุระ ประธานบริหาร และคุณทีเพิ่มพงษ์พันธ์รองประธานกรรมการบริหารบริษัท MAZDA เซลประเทศไทยจำกัด ประกาศเดินหน้าผลักดันแผนพัฒนากีฬาควบคู่ไปกับการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ลงนามต่อสัญญาฉบับใหม่เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการทีมสวาทแคทหรือทีมนครราชสีมา MAZDA เอฟ ซี โดยมีพณท่านสุวัฒน์ลิปตพัลลภประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์และคุณเทวัญลิปตพัลลภประธานบริหารสโมสรนครราชสีมา MAZDA เอฟ ซี ร่วมลงนามเพื่อเตรียมสู้ศึกไทยลีกฤดูกาลใหม่ พร้อมทั้งจัดงานเปิดตัวสโมสร ผู้สนับสนุนและชุดแข่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับสองพันยี่สิบห้า ภายใต้ธีมสวัสดแคท is real สวัสดแคทของแท้ โดยมีถึง สาม แบบให้เลือกคือสีส้มสวัสดแคท Home Jersey สีน้ำเงินสวัสดแคท Away Jersey และสีเทาสวัสดแคท Third Jersey ซึ่งสื่อถึงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของทีมฟุตบอลชื่อดังแห่งเมืองโคราช ด้วยการเลื่อนชั้นกลับขึ้นสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งในฐานะแชมป์ทีสอง พร้อมทั้งเปิดตัวขุนพลนักเตะใหม่ฝีเท้าฉกาจทั้งสายเลือดไทยและต่างชาติเสริมทัพความแข็งแกร่งให้กับทีม ตั้งเป้าหมายทำอันดับให้ดีที่สุดด้วยความพร้อมของทีมที่มีมากกว่าเดิม พร้อมเชิญชวนแฟนๆร่วมให้กำลังใจทีมสวัสดแคทในฤดูกาลนี้ไปด้วยกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอกระโปงจังหวัดพังงานะครับโดยอยู่ที่โรงเรียนเยาววิทย์นะครับซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยจัดตั้งขึ้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คาบเกี่ยวกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับเพื่อรองรับกับน้องๆเยาวชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยสึนามิทางบริษัท MERCEDES-BENZ ประเทศไทยนะครับได้ให้การช่วยเหลือตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วจนมาถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลาถึง ยี่สิบ ปีนะครับกับการมอบทุนการศึกษาและสิ่งของต่างๆนะครับไปชมบรรยากาศกันเลย นับเป็นปีที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ที่บริษัท MERCEDES-BENZ ประเทศไทยจำกัด นำโดยมิสเตอร์มาร์ตินชเวง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ ได้ให้การสนับสนุนโรงเรียนเยาววิทย์ ตั้งแต่การก่อตั้งโรงเรียนในอำเภอกะปงจังหวัดพังงา เพื่อรองรับเยาวชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์สึนามิเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยในปีนี้ได้นำทีมคณะผู้บริหาร ตัวแทนจำหน่าย พนักงานและสื่อมวลชน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการมอบทุนการศึกษากว่า ห้าแสน บาท รวมถึงการสนับสนุนแล็ปท็อปถึง ห้าสิบห้า เครื่อง เพื่อให้เป็นประโยชน์ในด้านการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีแขกรับเชิญพิเศษ ซีฉัตรปวี ที่มาสร้างสรรค์กิจกรรมเสริม skill ด้านไอทีให้กับนักเรียนทุกคน รวมถึงการจัดกิจกรรม เอ ไอ Photo Contest ที่เปิดโอกาสให้น้องๆได้โชว์ศักยภาพการสร้างสรรค์รูปที่ผสานการใช้งานของระบบ เอ ไอ เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้และความเข้าใจต่อเครื่องมือต่างๆ ที่มีประโยชน์ในโลกดิจิทัลอีกด้วยครับ MG ประเทศไทยนำโดยมิสเตอร์ซูหยิน กรรมการผู้จัดการ บริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด และรองกรรมการผู้จัดการบริษัท เอส เอ ไอ ซี Motor ซี พี จำกัด เปิดเผยทิศทางของแบรนด์ครึ่งปีหลังในงาน MG Dealer Conference สองพันยี่สิบสี่ โดยเตรียมขยายฐานลูกค้าด้วยยนตกรรมไฮบริดที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ทั้งคัน พร้อมประกาศชัดยานยนต์กลุ่มสันดาปจะถูกแทนที่ด้วยยานยนต์ไฮบริดคุณภาพสูง ในขณะที่รถยนต์ไฟฟ้าจะได้รับการพัฒนาให้ก้าวล้ำยิ่งขึ้น โดยมุ่งเน้นกลยุทธ์การตั้งราคาที่คุ้มค่าสมเหตุสมผล และการสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ เช่นการรับประกันแบตเตอรี่แรงเคลื่อนสูง ชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนและชุดควบคุมมอเตอร์ขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งาน ที่สร้างความมั่นใจในการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าให้กับคนไทย พร้อมตั้งเป้าครึ่งปีหลังครองส่วนแบ่งการตลาดที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ครึ่งปีแรกตลาดรถยนต์มียอดจดทะเบียนอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คัน ลดลงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่กลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า อี วี และไฮบริดกลับเติบโตสวนกระแสตลาด ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงจุดเปลี่ยนของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย และการก้าวเข้าสู่ยุคพลังงานทางเลือกอย่างแท้จริง ขณะเดียวกันภายในงาน MG Dealer Conference สองพันยี่สิบสี่ MG ยังได้มอบรางวัลอันทรงเกียรติที่เป็นเครื่องการันตีในคุณภาพงานบริการ ให้กับผู้จำหน่ายที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในด้านต่างๆ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกด้วยครับ
Auto Like Knowledge.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่โรงงาน
สวัสดีครับ
บี วาย ดี ที่นิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอที่จังหวัดระยอง
จังหวัดระยอง
รถคันนี้ครับคุณผู้ชมนี่คือ บี วาย ดี Sealion หก นะครับ
พี เอช อี วี ด้วยนะอ่า
อ่าคือ ดี เอ็ม ไอ นะครับดี
ครับ
เอ็ม ไอ มาจาก Dual Mode Intelligence นะครับซึ่งถือว่าเป็นรถ
นะครับ
พี เอช อี วี คันแรกที่ของ บี วาย ดี ในประเทศไทยที่ใช้น้ำมัน คือราคาที่เปิดตัวออกมาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่
สาม
เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับนี่คือรถที่ถือว่าเป็น พี เอช อี วี ที่ราคาถูกที่สุดนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นรถในกลุ่มของ
ซี เอส ยู วี
ซี เอส ยู วี นะครับเรื่องของขุมพลังพี่พีเขามีสองรูปแบบก็คือเขาจะมีสองส่วนก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์
ครับ เครื่องยนต์กับชุดมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน
ใช่ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี
ครับผม
นะครับ เอางี้เลยง่ายๆเลย แล้วก็ชุดมอเตอร์ของเขาเนี่ยมีสองตัว
อ่าฮะ ใช่ครับ
ตัวหนึ่งทำหน้าที่ปั่นไฟ ตัวหนึ่งทำหน้าที่ขับเคลื่อนอย่างไรก็ดีครับ
ครับผม
เขาใช้เขาย้ำว่าเขาใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนเป็นหลัก
ที่ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับแรงม้าที่ให้มาคือหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าสามร้อยนิวตันเมตรนะครับทั้งสองระบบทำงานร่วมกันนะครับเขาเคลม
สองร้อยสิบห้า แรงม้า
สองร้อยสิบห้าแรงม้าสามร้อยนิวตันเมตรนะครับซึ่งเบสแบตเตอรี่มีขนาด
ใช่
สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์อาวนะครับโดยเคลมระยะทางวิ่งนะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับแปดสิบสองกิโลเมตรประมาณ
ใช่ ก็คือระยะ range ของมัน
ใช่ของของของการใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ
ใช่ใช่
ที่สำคัญคือระบบของเขา ดี เอ็ม ไอ เนี่ยเขาชูว่ามันไม่ได้เป็นการว่าพอแบตเตอรี่หมดนะครับแล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
คือไม่มีเครื่องยนต์ทำงาน direct เลยอ่ะเรามีเวลานิดหน่อยเรามาดูรายละเอียดภายนอกภายในนิดนึงนะครับ
รอบคันนะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Dynamic ด้านหน้าก็ถือว่ามีความแบบรถรถ
มีความน่าสนใจ
อี วี เลยนะ ปิดทึบเห็นไหม
อ่ะแต่
มันปิดทึบ
ด้วยความที่มันมีเครื่องยนต์ไงก็ต้องมีช่องระบายอากาศด้านล่างนะครับก็
ช่องให้ลมเข้าไป flow ความร้อนให้กับเครื่องยนต์นะครับมีกล้องด้านหน้า
ใช่ครับผม
คันนี้ให้กล้องรอบคันมาเลย
ครับผม
นะครับ ไฟหน้าก็ Full แอล อี ดี
ล้อแม็กสิบเก้านิ้ว
ล้อสิบเก้าล้อใหญ่ ล้อใหญ่ แล้วแบบ two-tone นะ ลายใบพัดนะครับ เนี่ยเป็นสีเงินตัดสลับกับเรียกสีดำเงานะครับมีแล้ว
ไม่มีเรา
ราวหลังคา แต่ตัวนี้มันตัวท็อปไง มันจะมีซันรูฟมาให้นะครับ ถ้าตัวเริ่มต้นเนี่ยผมว่าไม่มีซันรูฟ
ไม่มีเร็วๆเลยมาที่ไฟท้ายชุดไฟท้ายด้านท้ายนะครับเนื่องจากเวลาน้อยนะเราพูดถึงภายในคร่าวๆนะคือตัวจอตรงกลางเนี่ยขนาด
นี่ไฟท้ายสวยไฟท้ายสวยเลย อ่า
สิบสองจุดสามนิ้วนะครับแล้วก็
ครับ มาตรวัด
แสดงผลต่างๆมาตรวัดต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นแบบจอยสติ๊กครับ
คริสตัลคริสตัล ก็คือเหมือนกับตัวรุ่นซิลอะนะครับ
ครับผมแล้วก็เบาะนั่งเนี่ยไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง
อันนี้ อันนี้หกฝั่งนู้นสี่นะครับ
เนี่ยเบาะนั่งไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับซึ่งถือว่าสวยมากนะครับแล้วก็สามารถปรับระดับได้นะครับแล้วความกว้างขวางภายในเนี่ยแถวสองเนี่ยนั่งได้
นี่นี่นี่ ครับ
สบายๆเลยนะครับพี่พี
ครับ
ขณะที่พวงมาลัยก็เป็นแบบสปอร์ตนะครับเนี่ยแหละ สำหรับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ฝากเรื่องของข้อมูลรถคันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนถ้าเราได้มีเวลาได้ขับหรือมีโอกาสได้ขับเราจะมานำเสนออีกครั้งหนึ่งใช่ครับผม
คร่าวๆครับ แต่เชื่อว่าเร็วๆนี้ นะครับในอี พี นี้นะครับผมระพีมาประสบจากคาร์เทอร์ทีฟไทยแลนด์และพี่นกสันรงค์จากออโต้ทีวีนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
กันใหม่ ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับผมอยู่กับรถปิกอัพ NISSAN นาวาร่าใหม่นะครับซึ่งเป็น model year สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่มาพร้อมกับคอนเซปต์ทนพร้อมลุยนะครับโดยรถรุ่นนี้เนี่ยนะครับมีการปรับรายละเอียดภายนอกและภายในภายนอกเนี่ยปรับไม่เยอะนะครับภายในก็ปรับประมาณหนึ่งนะครับแต่เรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับคือตอนนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของ NISSAN นาวาร่าทุกรุ่นนะครับมีการปรับเรื่องของเอ่อเครื่องยนต์จากเดิมนะครับมาเป็น สองจุดสาม ลิตรดีเซลนะครับซึ่งรายละเอียดของเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะมีสองรุ่นย่อยนะครับก็คือ สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบเดี่ยวนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าสี่ร้อยสามนิวตันเมตรเนี่ยจะใช้กับรุ่นที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับส่วนเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบคู่เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนี่ยจะใช้กับรุ่นที่เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ วันนี้ผมมีคุณระพีมาประสบนะครับ จาก Carternative Thailand มาช่วยพูดถึงเรื่องรายละเอียดของรถคันนี้ครับสวัสดีครับคุณระพีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่นกครับ ครับผม
อ่ะตรงนี้เนี่ยเราเข้าไปที่สตูดิโอนะครับเราไปพูดคุยกันถึงรถ NISSAN นาวาร่าใหม่ครับคุณผู้ชม
ครับ ไป
ไป มาครับคุณผู้ชมเราก็มาอยู่กับ NISSAN นาวาร่านะครับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อป
ของ line up เลยนะครับเป็น
ครับผม
Pro Series ขับสี่ด้วย
ครับ ครับผมก็อยู่ในสตูดิโอนะครับ ซึ่งทั้งหมด สิบสอง รุ่นย่อย ก็มีการขยับราคาทั้งหมดเลยนะครับ คือตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นคือ หกแสนห้าพัน บาทครับจนไปถึงตัวท็อปคือตัวนี้เนี่ย หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับแต่
ครับ
สิบ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะขยับไปที่
ไล่จากล่างขึ้นบนนะนะ
สิบ รุ่นเริ่มต้นจะขยับราคาไปที่ หนึ่งหมื่น บาทครับ
อ่า
แต่ Pro Series เนี่ยจะขยับราคาไปอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับคุณผู้ชม
เท่ากับว่าสิบรุ่นแรกเนี่ยแค่หนึ่งหมื่น
ครับ
อีกสองรุ่นบน Pro Series หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ครับผมซึ่งการเปลี่ยนแปลงของราคาเนี่ยเอาเรื่องของ
นะครับ
หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยนะครับ
อ่า
ก็ได้เสาอากาศ shark fin นะครับได้การเปลี่ยนแปลงภายในนะครับ
อ่า ครับ
ข้างนอกเขาเปลี่ยนนิดเดียวไงนะข้างในเขาเลยเปลี่ยนเยอะทั้งแผงเนี่ยซึ่งการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยต้องถือว่าเปลี่ยนแปลงใน
อ่า อ่า เชิงบวกไหม
ทั้งทั้งหมดเลยเชิงบวกสิครับ
อืม
เชิงบวกนะครับเรื่องของการใช้วัสดุอะไรต่างๆคือเปลี่ยนหมดเลย
นะครับ จริงๆจะบอกว่าอันเดิมก็ดีอยู่แล้วนะ
ครับ
พอมาพอเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เนี่ยผมว่ามันก็ดูมีดีไซน์ที่ใหม่ขึ้นดูสดใหม่มากยิ่งขึ้นนะครับ
ถ้าเทียบกับคู่แข่งรุ่นต่อรุ่นเลยนะผมถือว่าเขาแข่งขันได้กับตลาดกับคู่แข่งทุกแบรนด์นะครับ
แต่แต่มันมีเงื่อนไขคือว่ารถมันอยู่ในในในช่วงตลาดนานแล้วไง
อ่าฮะ
ปลายโมเดลแล้วนะครับ
ครับผม
ขยับเยอะก็ไม่ได้ใส่ของเยอะก็ไปลำบากอีก
อ่าฮะเพราะว่าต้องเผื่อไว้กับโมเดลต่อไปนะครับดังนั้น
เนาะ ใช่ใช่นะครับ
ก็โดยภาพรวมที่เรามาพูดถึงก็คือนี่คือ
ผมว่า บอกว่ามันไม่สูง
อ่าฮะ
ไปไปต่อได้นะในกับราคาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับบางคนอาจจะไม่ใช่แฟน
ครับ
เอฟ ซี NISSAN ไงอาจจะบอกเอ้ยเปลี่ยนน้อยจัง
อ่า
นะต้องมาดูคันจริงอ่ะวันนี้เราทั้งสองคนนะครับผมระพีมาประสบจาก Carternative Thailand
แล้วก็ศักดิ์ณรงค์ชนะศาสตร์จาก ออโต้ไลท์ ที วีนะครับผมก็ฝากพื้นที่ตรงนี้ไว้สำหรับคุณผู้ชมครับมีอะไรมาคุยกัน
ครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
กลับพบกับน้องแอมอีกครั้งค่ะ มาปิดท้ายในช่วงของ Auto Life on Tour วันนี้นะคะพี่นกจะเดินทางท่องเที่ยวในรูปแบบครอบครัว ด้วยรถอเนกประสงค์อย่าง ISUZU Mu X The Next Peak ในรุ่น Top อาร์ เอส ค่ะ ซึ่งได้รับการตกแต่งพิเศษ พร้อมด้วยเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power บรรยากาศการเดินทางสนุกสนานมาก ๆ ไปชมกันเลยค่ะ
AutoLike on Tour.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับการแข่งขันในตลาดรถ พี พี วี หรือรถอเนกประสงค์พื้นฐานจากรถปิกอัพนะครับต้องถือว่ามีความรุนแรงดุเดือดมาตลอดนะครับซึ่งด้วยการแข่งขันที่รุนแรงนะครับทางค่าย ISUZU นะครับก็มีการ minor change ในส่วนของ ISUZU Mu X นะครับเพื่อให้สามารถรับกับการแข่งขันได้ในช่วงประมาณกลางปีที่ผ่านมานะครับและวันนี้นะครับผมอยู่กับ ISUZU Mu X ใหม่นะครับซึ่งได้รับการ minor change เมื่อกลางปีที่ผ่านมานี้เองนะครับโดยมาพร้อมกับคอนเซปต์ที่น่าสนใจมากๆครับ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่าครับขณะที่คันนี้ครับเป็นรุ่นท็อปของทั้งหมดเลยนะครับระดับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับซึ่งถือว่าในเรื่องของแรงม้าและแรงบิดนั้นนะครับก็ไม่ธรรมดาเลยโดยแรงม้ามาจากเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร ดี ดี ไอ Blue Power นะครับให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับส่วนแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับเรื่องของรายละเอียดต่างๆมีการปรับโฉมภายนอกและภายในไม่น้อยนะครับซึ่งการเดินทางในทริปนี้เนี่ยเราเดินทางแบบเป็นครอบครัวนะครับพร้อมกับสัมภาระที่อยู่ด้านท้ายครบครันนะครับเรียกว่าเต็มพิกัดเลยนะครับทั้งหมดนี้ ติดตามชมไปพร้อมกันครับ ระยะทางจากที่บ้านที่ลาดปลาเค้าไปที่ปักธงชัยนะครับ จังหวัดนครราชสีมาก็ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของตัว ISUZU Mu X ใหม่นะครับ ISUZU Mu X The Next Peak เนี่ยก็มีความน่าสนใจเพราะว่าสิ่งที่ผมอยากพูดถึงแล้วก็เป็นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงคือเรื่องของพวงมาลัย อี พี เอส หรือ Electronic Power Steering ครับซึ่งพอเขาเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยนะครับทำให้ feeling การขับขี่ผมบอกเลยว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับคือเดิมเนี่ยพอเป็นพวงมาลัยทั่วไปนะครับก็จะมีอาการสะเทือนมาที่มือบ้างนะครับแต่พอเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยนะครับอาการสะเทือนที่จาก ล้อเข้ามาที่พวงมาลัยเนี่ยถือว่าหายไปเลยนะครับซึ่งตรงนี้ช่วยอะไรได้บ้างนะครับคือช่วยในเรื่องของระบบ เอ ดี เอ เอส ครับคือตัว ISUZU Mu X ใหม่เนี่ยครับเขาเพิ่มระบบ เอ ดี เอ เอส เข้ามาอีก ห้า ระบบนะครับโดยเฉพาะเรื่องของระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบดึงพวงมาลัยกลับโดยอัตโนมัติเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่พวงมาลัยไฟฟ้ามันทำไม่ได้ดังนั้นพอเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าก็สามารถเสริมตรงนี้เข้ามาได้นะครับย้อนกลับไปเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของ ISUZU Mu X ใหม่นะครับก็ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกและภายในไม่น้อยนะครับมีความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้รถคันนี้มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับเอาละครับเราก็เหลือระยะทางอีกประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรเศษๆนะครับใช้เวลาอีกสักชั่วโมงกว่าๆนะครับจะไปถึงที่อำเภอปักธงชัยที่จังหวัดนครราชสีมานะครับไปถึงที่นั่นเราจะมาพูดคุยกันถึงบทสรุปและความคุ้มค่าของ ISUZU Mu X ใหม่คันนี้ครับ มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับอำเภอปักธงชัยที่จังหวัดนครราชสีมานะครับขับมาเนี่ย สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด กิโลเมตรนะครับก็ สิ่งที่น่าสนใจคืออัตราสิ้นเปลืองครับคือเฉลี่ยอยู่ประมาณนะครับอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจแล้วก็เป็นตัวเลขที่สำหรับผมนะถือว่ายอมรับได้เลยดังนั้นการเดินทางมาที่นี่เนี่ยต้องถือว่าเป็น ได้สัมผัสกับเรื่องของสมรรถนะนะครับเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่ ISUZU ใส่มาใน Mu X The Next Peak รุ่นนี้นะครับถือว่าใส่มาให้เต็มพิกัดนะครับดังนั้นสำหรับผมนะครับกับสิ่งที่คุณได้รับนะครับไม่ว่าจะเรื่องของสมรรถนะนะครับเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะครับเรื่องของอัตราเร่งเรื่องของช่วงล่างนะครับรวมถึงเรื่องของเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามาโดยเฉพาะเรื่องของ เอ ดี เอ เอส ที่พัฒนาขึ้นมาจนอยู่ในระดับที่เทียบทัดเทียมกับคู่แข่งได้แล้วนะครับกับระดับราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ ISUZU Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส คันนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นท็อปสำหรับของทั้งอนุคมของ ISUZU Mu X ในวันนี้นะครับกับระดับราคานี้สำหรับผมถือว่าคุ้มค่าที่สุดเลยครับคุณผู้ชม
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์ทีวี
บรรยากาศดีๆ ชิลๆแบบนี้ค่ะ ตอนนี้แอมอยู่ที่เปรมคาเฟ่อินเดอะการ์เด้นซึ่งตั้งอยู่ย่านจังหวัดปทุมธานี การเดินทางก็ง่ายมากๆ แถมโซนที่ร้านนะคะ ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลย ยิ่งถ้าใครชอบสายธรรมชาติ อยากจะมาพักผ่อนชิลๆ แนะนำโซนตรงนี้ที่น้องยืนอยู่นะคะ จะเป็นโซนแบบบริเวณข้างใน แถมอาหารที่ร้านอร่อยมากๆอีกด้วย ยังไงก็มาปักหมุดมาเช็คอินมาถ่ายรูปสวยๆกันได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้เวลาของรายการ Auto Life ที วี หมดลงแล้วนะคะ กลับพบกับน้องแอมแล้วก็รายการได้ใหม่เป็นประจำเลยค่ะ ทุกวันจันทร์ช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่ง และฝากติดตามรายการของเราย้อนหลังทุกช่องทางทางออนไลน์ Facebook AutoLikeTV ค่ะ YouTube AutoLikeTV Channel เว็บไซต์ autoliketv ดอท คอม และ TikTok AutoLikeTV ค่ะ ค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะชุดพิธีกรสวยๆ จากแบรนด์ลามิยอนมากๆเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะคุณผู้ชม เรื่องราวดีๆของรายการ AutoLikeTV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถปีที่ สิบสาม คืนนี้ขออนุญาตส่งคุณผู้ชมไปนอนกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ